คำถามที่พบบ่อยการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3สำหรับประชาชน ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีข้อมูลมาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับมาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับในการลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสที่3นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับคำถามที่1นะครับ สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยซ้ำกันในการลงทะเบียนในโครงการเดียวกันได้หรือไม่อันนี้นะฮะในระบบนะครับเขาตอบว่าเบอร์มือถือที่ใช้ในการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่สามารถลงทะเบียนได้ซ้ำอีกนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ1เบอร์มือถือต่อ1บัตรประจำตัวประชาชนนะครับเพื่อนๆต้องจำไว้เลยนะฮะข้อ2นะครับการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการมีกี่ช่องทางนะครับก็คือมี2ช่องทางดังนี้นะครับก็คือ1เนี่ยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com นะครับแล้วก็2ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังโดยกดผ่านแบนเนอร์ของ โครงการนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมลอง สมัครผ่านแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็ลิงก์มาที่เว็บไซต์ของ www คนละครึ่งอยู่ดีนะครับซึ่งถ้าพูดกันตามตรงนะครับมันก็มีค่าเท่ากันนะครับก็สุดท้ายก็มาลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่งอยู่ดีนะครับเนาะข้อ3นะครับการลงทะเบียนในภาคประชาชนเนี่ยจะแจ้งผลผ่านช่องทางใดบ้างนะครับก็คือ1เนี่ยกรณีลงผ่านช่องทางเว็บไซต์นะครับจะแจ้งผ่าน SMS ตามเบอร์โทรที่เพื่อนๆได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ2กรณีลงทะเบียนผ่านเป๋าตังจะแจ้งผ่านตัว notification บนแอปเป๋าตังหรือว่าข้อความของแอปเป๋าตังเองนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมลองดูนะครับเวลาเรากดเข้าไปในแอปเป๋าตังมันก็ลิงก์ไปหาที่เว็บไซต์คนละครึ่งอยู่ดีซึ่งเราไปกรอกข้อมูลใหม่แล้วก็ลงไปเราลงข้อมูลไปใหม่นะครับมันก็จะต้องส่งมาที่ SMS ในเบอร์มือถือของเราอยู่ดีนั่นเองนะฮะเนาะข้อ4นะครับกรณีไม่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐประเภทใดเลยนะครับสามารถเลือกลงทะเบียนผ่านช่องทางเป๋าตังได้หรือไม่นะครับกรณีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเนาะไม่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐโครงการใดโครงการหนึ่งนะครับซึ่งได้แก่โครงการชิมชอบใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับโครงการคนละครึ่งเฟส1เฟส2เนาะแล้วก็โครงการเราชนะโครงการม.33เรารักกัน5โครงการนี้นะครับจะต้องทำการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเนี่ยผ่านช่องทางเว็บไซต์เท่านั้นนะฮะ ข้อ5นะครับหลังจากลงทะเบียนแล้วนะครับประชาชนจะทราบผลภายในกี่วันนะครับก็คือประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่งเนี่ยจะได้ผลการลงทะเบียนเนี่ยผ่านทาง SMS นะครับตามเบอร์มือถือที่แจ้งไว้ภายใน3วันนะฮะเนาะแต่ของผมเนี่ยลงไปประมาณสัก1วันก็มีข้อความตอบรับแล้วนะครับว่าท่านเนี่ยมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเนาะแล้วก็2นะครับประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยจะได้รับแจ้งทาง notification บนแอปเป๋าตังภายใน3วันเหมือนกันนะครับแต่ว่า ผมว่าข้อ2เนี่ยไม่น่าจะพ้นข้อ1นะครับเพราะว่ามันก็ลิงก์ไปอยู่ดีอย่างที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้เนาะเพื่อนๆก็น่าจะต้องรอข้อความจาก SMS เป็นหลักนะฮะเนาะ6นะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่นะครับอันนี้ตอบได้เลยนะครับว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้เนาะเพราะว่าเขาต้องให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะข้อ7เนี่ยประชาชนที่ลงทะเบียนเข้ารับสิทธิโครงการคนละครึ่งเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงเบอร์มือถือระหว่างรับสิทธิโครงการได้หรือไม่ข้อนี้เนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมาตอบในคลิปนี้เลยนะครับก็คือกรณีที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่กรอกข้อมูลบนเว็บไซต์เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นี่ เพื่อนๆย้ำจำไว้เลยนะครับว่าถ้ากรณีลงผ่านเว็บไซต์เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับแต่ว่านะครับกรณีที่ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยบนมือถือที่ล็อกอินเป๋าตังนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะอันนี้ก็อย่าลืมนะครับถ้าล็อกอินผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยเพื่อนๆตอนที่สมัครใหม่ๆนะครับก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะฮะเนาะ โอเคข้อ8นะครับกรณีที่ลงทะเบียนคนละครึ่งสำเร็จแล้วนะครับจะสามารถลงทะเบียนยิ่งใช้ยิ่งได้อีกได้หรือไม่นะฮะอันนี้ตอบได้เลยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเนาะจะต้องเลือกใช้สิทธิ์ได้เพียง1โครงการเท่านั้นนะครับถ้าลงโครงการคนละครึ่งแล้วนะฮะยิ่งใช้ยิ่งได้เพื่อนๆก็หมดสิทธิ์นะครับแต่ว่าถ้าเรายังไม่ลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยก็สามารถไปลงทะเบียนยิ่งใช้ยิ่งได้ได้นะฮะเนาะชื่อมันกำกวมนิดนึง นะครับอ่ะโอเคข้อ9นะครับในระหว่างที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเนี่ยและรอผลการยืนยันการได้สิทธิ์นะครับสามารถไปลงทะเบียนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ได้หรือไม่นะฮะอันนี้ก็ตอบได้เลยนะครับว่าถ้าหากสถานะของเพื่อนๆนะครับยังสมัครไม่สำเร็จ ประชาชนเนี่ยจะไม่สามารถลงทะเบียนยิ่งใช้ยิ่งได้ซ้ำได้นะครับก็พูดง่ายๆก็คือไม่สามารถทำได้นั่นเองนะฮะเนาะเพราะว่าต้องเลือกโครงการใดโครงการหนึ่งนะครับข้อ10นะครับกรณีที่ลงทะเบียนคนละครึ่งสำเร็จแล้วนะครับและได้รับสิทธิ์แต่ไปลงทะเบียนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ด้วยนะครับจะได้รับสิทธิ์ทั้ง2โครงการหรือไม่นะครับอันนี้นะครับสามารถลงทะเบียนเพื่อเปลี่ยนแปลงโครงการภายในวันที่28 มิถุนายน 2564 เท่านั้นนะครับโดยประชาชนเนี่ยสามารถเลือกรับสิทธิได้เพียง1โครงการเท่านั้นนะฮะย้ำไปเลยนะครับต้องภายในวันที่28 มิถุนายน 2564 เนาะข้อ 11 นะครับกรณีได้รับสิทธิแล้วนะครับต้องการเปลี่ยนแปลงประเภทโครงการทำได้หรือไม่นะครับก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งบอกไปนะครับก็คือต้องภายในวันที่ 28 มิถุนายน 2564 เท่านั้นนะครับภายใต้เงื่อนไขที่โครงการเขากำหนดด้วยนะฮะเนาะข้อ 12 กรณีการเปลี่ยนแปลงสิทธิในโครงการเนี่ยจะต้องดำเนินการภายในวันที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมตอบไปเมื่อกี้แล้วนะครับก็คือวันที่ 28 มิถุนายน 2564 เนี่ยต้องภายใน 22 นาฬิกาเท่านั้นนะครับถ้าเลย 22 นาฬิกาไปแล้วก็จะไม่มีสิทธิ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อ 13 กรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงการเข้าร่วมโครงการเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงสิทธิผ่านช่องทางใดได้บ้างเนาะอันนี้ก็สำคัญนะครับก็คือ ผ่านแบนเนอร์โครงการบนแอปเป๋าตังเท่านั้นนะฮะเนาะครับก็หวังว่าจะเป็น 13 คำถามที่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะในการแก้ปัญหาโครงการคนละครึ่งนะครับหลายๆคนก็คงจะเจอปัญหา ที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมก็จะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเนาะสำหรับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ